พราววาวพราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงคราม
เรามาต่อกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องภัยใกล้ตัวที่คุณผู้หญิงควรรู้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภัยจากน้ำดื่มนี่แหละน้ำโทรศัพท์มือถือ
น้ำดื่ม
ขับรถเปลี่ยวๆกลางดึก
เออ
โดนประชิดตัวแบบนี้ป้ามีวิธีแก้ให้พี่ตั๊กกับนุ่นค่ะ
อืม อะไรอ่ะลิงที่ไหน
อุ้ย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยว หนูต้องไปปลูกขนหน้าแข้งเหรอพี่ป้อน
นี้
ถ้าพี่ใส่ถุงน่องที่มีขนเยอะขนาดนี้ใครจะ turn on กับพี่ล่ะ
อ๋อใส่ถุงมือประหลาดไม่ได้อันนี้ไม่ work
มัน ใส่ถุงน่องไม่ชอบ
อันนี้ขำๆ
ล็อกซะเลย
พอได้
พอได้ไหม
ล็อกก่อนออกจากบ้านเลย
อ่ะ
โทษนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ดูนะ
พี่ตั๊กแล้วถ้าจะเข้าห้องน้ำแบบปวดปัสสาวะล่ะ
ดู ก็แหมก็มันใส่ได้มันก็ต้องถอดได้
ก็มันก็ต้องใช้เวลาหรือเปล่า
ใส่ได้มันก็ต้องถอดได้
ไม่รู้สึกเขาจะมีกุญแจแต่เวลา ปลดล็อกต้องระวังหน่อยเดี๋ยวเกี่ยวกับกุญแจ
ว้าย
เอาไม่
ถูกต้อง
จริงไม่ขำนะ
นี่อ่ะ
จริง
นี่ให้พี่ตาให้นุ่นนะคนละล็อก
เดี๋ยวจะไปซื้อให้ลูกใส่สักอัน
ถ้าคุณแม่จะใส่แบบนี้ให้ลูกก็ขังลูกไว้ในบ้านยังจะดีกว่านะคะ
โอ้ ใส่เสร็จแล้วล็อกนี่อย่าไปไหนเอาไปเลยล็อกเอากุญแจไปด้วย ก็แกะไม่ได้แล้วแหละ
พี่แล้วลูกพี่จะเข้าห้องน้ำยังไงคุณแม่คะหนูปวดปัสสาวะอย่างเงี้ยหรอ
เออลืมไปโอเคโอเคปล่อยมัน
ตายแล้วตกลงว่า
เออ
ใน3อย่างนี้ก็ work สุดก็คือ
คือ
กางเกงในล็อกที่มีล็อกใช่ไหมคะ
อ๋อ work ที่สุดก็คืออย่าพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงค่ะ
นี่ไง ถูกต้องที่สุด
นะคะ
โอเค
เลย
แค่แบบเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยก็จบ
ค่ะ แท็กซี่ถ้านั่งไปในแท็กซี่เหรอคะเกิด
โอ้แท็กซี่
นะคะ
ถ้าเราขึ้นแท็กซี่ใช่ไหม
มีใครจะมาประชิดตัวเรา
ค่ะเวลาขึ้นรถแท็กซี่นะคะถ้าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วจะต้องขึ้นแท็กซี่ตอนกลางคืนก็ไม่แนะนำเพราะว่ายังไงก็อันตรายนะคะแต่ในกรณีที่จำเป็นถ้าหากว่าขึ้นไปนะคะก็แนะนำแต่งตัวให้มิดชิดนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาที่จะแบบล่วงละเมิดทางเพศแต่ว่าเราไปแต่งตัวยั่วยวนกระตุ้นต่อมหื่นของเขาเอง
ค่ะ ว้ายแล้วอย่างนี้รอดไหมคะ
อ๋ออันนี้ใช้ได้
อันนี้พอได้
แต่ดูข้าง
ค่ะ
อันนี้ได้เลย
หลังนะคะ
รอดพี่ป้อน
นี่ว้ายข้างหลังนี่แล้วก็เอาเข็มขัด
ข้างหลัง
นะ
ตึงไว้ก่อนขึ้นรถ
ข้างหลัง
แบบนี้ต้องเอาผ้าขาวม้าคลุมหลังไว้นิดนึงนะคะถึงจะปลอดภัยก็คือ
ต้องแต่งตัวให้มิดชิด
ใช่ค่ะเราต้องวางแผนชีวิตนิดนึงสมมุติว่าแม้กระทั่งเราใส่กางเกงสั้นมันเป็นแฟชั่นออกจากห้างสรรพสินค้าแล้วก็หาผ้าคลุมอะไรมาผูกเอามาอะไรนิดนึงปกปิด
ค่ะ
เบี่ยงเบนไปซะหน่อย
นิดนึง ถูกต้องค่ะแล้วพอขึ้นรถแท็กซี่ความจริงแล้วตั้งแต่ขึ้นเลยให้สังเกตดูว่ารถแท็กซี่นี้ได้มาตรฐานหรือเปล่า
นะคะ
สิ่งแรกที่เปิ้ลทำคือเปิ้ลขึ้นแท็กซี่เสร็จปุ๊บเปิ้ลโทรหาสามีหรือคุณแม่หรือใครก็ตามว่าแท็กซี่เบอร์ dot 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 ให้เขาได้ยิน
ให้ ได้ยินเลย
ค่ะ
ทันทีและสองก็คือว่าถ้าเป็นไปได้จะไม่วางโทรศัพท์อันนี้ถูกทางไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะตั้งแต่เราเลือกแท็กซี่ที่จะขึ้นนะคะพอเปิดประตูมาบอกว่าจะไปไหนให้สแกนรอบเลยค่ะมีทะเบียนด้านข้างติดไหมแล้วก็มีใบอนุญาตไหมแล้วใบอนุญาตเนี่ยหน้าคนที่อยู่ตามป้ายตรงกับคนขับหรือเปล่าต้อง
ค่ะ ตรงกันหรือเปล่า
มันยากไป
บอกว่าโจรหรือว่ามิจฉาชีพนะคะเขาเลือกเหยื่อเหมือนกันเหยื่อที่แบบไม่ระวังตัวเนี่ยจะโดนก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะขึ้นรถแท็กซี่ไปปั๊บตำแหน่งของการนั่งก็สำคัญค่ะ
อืม อืม ตรงไหนคะ
ให้ไปนั่งด้านหลังคนขับเลยค่ะ
อ้าว
ด้านหลังขวามือถ้าหากว่าเรานั่งข้างๆเขาด้านหน้าหรือด้านหลังก็คือด้านซ้ายของตัวรถนะคะมันเป็นตำแหน่งที่คน ขับรถเขาสามารถประชิดตัวได้ง่าย
อ๋อเอี้ยวมา
หรือว่าเอี้ยวมาก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าเรานั่งด้านหลังเขาเนี่ยค่ะก็คือแสดงให้เห็นว่าเราระมัดระวังพอเราขึ้นไปนั่งตำแหน่งนั่งที่ถูกต้องแล้วนะคะก็ต้องมีสติตลอดการเดินทางหมั่นดูกระจกรถค่ะดูท่าทีคนขับว่าเขาเริ่มแบบล็อกแรกอะไรหรือเปล่านะคะ
ถือไอ้นั่นไว้ด้วยสเปรย์ขวดเล็กๆถ้าหาพริก
อืม อืม
นะคะ
ไทยไม่ได้ถือไว้เลยมือถือโทรศัพท์มือถือสเปรย์ถ้ามีอะไรก็ฟู
ค่ะ
ไปเลย จริงๆ
เขาก็จะเห็นว่าเราระมัดระวังตัวนะคะเขาก็จะไม่เลือกเขาก็รู้สึกอุ้ยเหยื่อรายนี้ยาก
อื
ไปทำรายใหม่ดีกว่า
มถ้าเกิดว่าเกิดมันเราเกิดโชคร้าย
ค่ะ
โดนประชิดตัวแล้วจริงๆจะทำยังไงดีคะถ้าอย่างนั้น
ค่ะ ก็จากคนที่รอดออกมาได้ไม่บาดเจ็บไม่เสียชีวิตนะคะมาให้การโดยมากแล้วคนที่รอดออกมาได้คือคนที่ตั้งสติค่ะ
อืม อืม
ตั้งสติควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้แล้วใช้วิธีเจรจาต่อรอง
อย่าตกใจเจรจา
นะคะอย่าตกใจอย่าด่าอย่าใช้อารมณ์กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะพูดกับเขาดีๆเจรจากับเขาดีๆอยากได้อะไรเอาไปได้เลยอยากได้รถนี่กุญแจรถเอาไปเลยนะคะอยากได้เงินให้ไปเลยแบบขอร้องอย่าทำอะไรหนูเลยปล่อยหนูไปเถอะแล้วรีบให้เขาปล่อยตัวเราให้เร็วที่สุดออก
ให้ไปก่อนเอาชีวิตไว้ก่อน
ค่ะ
มาจากสถานที่นั้นให้เร็วที่สุดแต่ในกรณีที่มันแบบสุดวิสัยมันมาถึงณจุดนี้แล้วตั้งสติเจรจาต่อรอง
ยากที่จะรอด
อืม
แม้กระทั่งสมมุติว่าเขาจะข่มขืนเรานะคะเจรจาต่อรองขอช่วยด้วยวิธีอื่นได้ไหม
อืม
นะคะแบบโลกสวยด้วยมือเราไหมพี่เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ
ใช่ คือนี่เป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ที่เรามาพูดคุยกันวันนี้คือเราแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะตัวเฉพาะหน้านะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าโลกสวยด้วยมือเราก็เหมือนถึงว่าโอเคเรา
คงต้องฟังแล้วเข้าใจล่ะ
ใช่คือเราก็ไม่อยากจะให้เขามาทำอะไรบนร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดเราไปทำกระทำบนร่างกายของเขาในทางกลับกัน
ค่ะ
เป็นการ offer ที่คุณหมอกำลังจะพูดใช่ไหมคะว่าเราเสนอให้นะว่าคุณไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเจรจาไปละก็เขายังไม่ยอมอีกทำทีเป็นตกใจปัสสาวะราดไปเลย
อืม ใช่
นะคะก็นี่ก็มีสาวๆที่รอดพ้นมาเพราะว่าปัสสาวะราด
มาก เคยอ่านมาเนี่ยคือ โลกสวยด้วยมือเราหรือว่าอาจจะไปอีกแง่หนึ่ง
ค่ะ เป่าปี่ใช่ไหมคะ
เป่าปี่อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะเราอาจจะฟังตอนนี้
ที่พูดมานี่มันทำยากจริงนะแต่ว่ามันต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหม
ทำยากแต่ณปัจจุณ ขณะนั้นนะพี่อ่ะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์งั้นขึ้น
ยังไงคะ
โดนไปแล้วใช่
จริงๆ
ค่ะ
ไหมโดนข่มขืนไปแล้วทำยังไง
โดนไปแล้วใช่ไหมคะคุณหมอค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากเกิดเหตุแล้วนะคะรีบขอความช่วยเหลือรีบออกมาจากสถานที่นั้นขอความช่วยเหลือมีโทรศัพท์อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงควรพกติดตัวเพื่อป้องกันตัวคือโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะนะคะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่สำคัญต้องไปโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าเราต้องป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดย
เอาผู้ร้ายเอาไปด้วย
อืม
เฉพาะโรคเอดส์นะคะปัจจุบันนี้คนที่ถูกข่มขืนนะคะเรามียาต้านไวรัสยาต้านโรคเอดส์นะคะให้รับประทานเพื่อป้องกันไม่ให้ติดโรคเอดส์ได้
อืม
หมายความว่าโดนข่มขืนไปแล้วยังพอแก้ทัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะการที่ไปหาหมอนะคะหมอจะให้ยาป้องกันโรคเอดส์ป้องกันซิฟิลิสนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันการตั้งครรภ์
อืม
นะคะมันจะมียาคุมกำเนิดฉุกเฉิน
อย่าให้คุณหมอแอร์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างดีกว่า
ค่ะดีที่สุดนะคะปลอดภัยไว้ก่อนไม่ประมาทดีที่สุดก็คือเราต้องไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงค่ะนะคะเพราะว่าอาชญากรรมไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆก็คือต้องมีเหยื่อมีผู้ร้ายแล้วก็ต้องมีจังหวะโอกาสสถานที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม้เราจะเป็นเหยื่อชั้นดี แต่ว่าเราไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้น เราก็ไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอร์นะคะ พันตำรวจโทหญิงแพทย์หญิงอัญชุรีธีระวงศ์ไพศาลรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นมีนาฬิกาสวยๆมาเยอะเลยเปิ้ล
ไม่เห็นใส่นาฬิกากันเลยวันนี้
ใส่เก็บอยู่เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
<laughs> วันนี้เปิ้ลเลยรวมฮิตเลยค่ะ จากงานสยามพารากอน Watch Expo 2013 นะคะ งานแสดงนวัตกรรมแห่งเวลาที่สุดในรอบปีค่ะ
อืม
พี่เปิ้ลน้องเคยได้ยินว่าเขาจะมีงานที่สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้คือยกจากที่นู่นมาที่นี่เลยเหรอคะ
พารากอนแล้วนี่เอง
นี่แหละนี่แหละก็จัดบ่อยเลยที่เนี่ย
ว้าว
อย่าอารัมภบทช็อปกันเลยดีกว่า
อ่ะมาดูช็อปเลยเดี๋ยวก่อนดูก่อนค่อยช็อป
อ่ะ
สืบถามราคา
พี่คะ ช่วงนี้พี่จะเก็บเงินทำไม
คิด
เก็บอยู่ในแบงก์ก็ไม่มีดอกเบี้ย
เอาอ๋อ
พี่ก็ต้องมาเล่นหุ้นหรือก็ช้อปปิ้งนี่แหละ
นี่เดี๋ยวก่อนเอางี้ทั้งหมดนี้คร่าวๆก่อน
นาฬิกาเป็น investment มานี่เลยพี่
ทั้งหมดก่อนเท่าไหร่ประมาณบนโต๊ะเนี่ย
เด็กๆกับสำหรับพี่ตั๊ก
เท่าไหร่
30 กว่าล้านเท่านั้นเอง
30 กว่าล้าน โอ้เนี่ยนะเดี๋ยวเอาอยากรู้แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
อันแรกนี่
ภูมิใจเสนอ
แรง
Franck Muller Skeleton Tourbillon ข้อดีของเดือนนี้นะคะหนึ่งเลยเป็นการออกแบบของศิลปินระดับครู ไขลานด้วยมือ ทับทิม 21 เม็ด แล้วนี่สายก็เป็นสายหนังจระเข้ด้วยค่ะพี่ตั๊ก มีเรือนเดียวในประเทศไทย
เนี่ยเหรอ
ราคาก็อู้สบาย
จิ๊บจิ๊บเท่าไหร่จ๊ะ
7 ล้าน
ฮะ7 ล้าน
จิบจิบพี่ตักจิบจิบ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหมอแอร์ไปหรือยังเนี่ยเขาใส่นี่เสียงกันนะ เอาว่าคนมีตังค์เขาก็ซื้ออ่ะสวยๆภูมิใจนำเสนอ
ไม่ได้พี่ แบบ คุณวิลาซื้อแล้วค่ะเคาะค่ะ
เอางี้ดูอีกเรือนหนึ่งสิ
เรือนนี้ภูมิใจนำเสนอกับนุ่นมาก
อ้าวนี่อันนี้เขาก็สวย
เอาของนุ่นแล้วเหรอคะ
สวย สวย
190 ปีแล้วนะแบรนด์นี้ Boe Recital Night to Beyond Miss Alessandra แล้วลูกเล่นเขาน่ารักมาก ถ้าสังเกตดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเข็ม ชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ย ถ้ามาชนกันปุ๊บ ก็จะเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
เก๋เปล่า
เก๋เก๋เก๋
นุ่น
หา
เอาเลย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
เป็นพี่ใหญ่ของงานในบนนี้เลยเนี่ย
อย่ามาหืมสิ
เท่าไหร่
อืม
9.6
9 ล้านกว่า
อื
บวกลบแถวๆนั้น
ม
โอ้โหด้วยนะโอ้โหด้วย
อือหือจริงโอ้โหจริง
หูเนี่ย Amazing นะ
ไม่แต่ของเขาน่ารักตรงไหนเลยไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เอาไฟฉายส่องในนี้เป็นกิมมิกอันนึง
อืม
ตรงนี้ตรงเห็นตรงดวงจันทร์นี้ไหมคะ มันก็จะมีแสงส่องขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ มีความ
ชัดเจน
ไปที่มืดๆนี่ก็แบบ
พิเศษอันนี้ความพิเศษ
ใช
โกรเชี่ยร์
9 ล้าน 6นุ่นโอเคแล้วค่ะ
นุ่นโอเคค่ะ
<laughs> ตอบให้เสร็จตอบ
<laughs> ขายดิบขายดี
ชวน จะบอกว่าชวนคุณผู้ชมไปชมของจริงดีกว่า
ไปชมของจริงได้เลยนะคะนี่ยังมีอีกหลายเรือนนะคะสวยๆทั้งนั้น
ใช่ ไปได้เลยค่ะใช่ มีอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้เรามาให้คุณดูแค่เป็นน้ำจิ้มเฉยๆ
เขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มพอให้น้ำลายไหล
ใช่ค่ะ ซึ่ง สามารถไปกันได้นะคะที่งานสยามพารากอน Watch Expo 2013 ค่ะ งานแสดงนวัตกรรมแห่งเวลาที่สุดในรอบปีค่ะ
งานรู้สึกจะมีตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม
ถึงวันที่ 13 สิงหาคมค่ะ
ไปดูกันได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าแฟนๆ คนที่ชอบนาฬิกาห้ามพลาด
พลาดไม่ได้เลย
แล้วก็ห้ามพลาดกว่านั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสัปดาห์หน้า เข้าไปร่วมเล่นเกมในแฟนเพจของเรา Passion to Proud ค่ะ
อืม ค่ะ
มีตอบคำถามเกี่ยวกับนาฬิกา ชิงคูปองส่วนลดเงินสดมูลค่า 1,000 บาท ทั้งหมด 5 รางวัลจากสยามพารากอนค่ะ
5 รางวัลเลย วันนี้เวลาหมดลงแล้วคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนว่าส่งคุณผู้ชมเข้านอนวันนี้ปิดท้ายด้วยของสวยๆงามๆแพงๆดูให้มันชื่นมื่นเป็นขวัญตานะเอาละค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Proud Night ค่ะ
Proud Night ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จงพราววาวพราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงข้า
เราลดความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ รู้ทุกเรื่องครับว่ามันมีอะไร แต่ไม่ต้องซื้อทุกเครื่องครับ
ไม่จำเป็นต้องทุกเครื่อง
ครับ